เขาดูถูกเรามากๆนะอาจารย์ผมรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้แคร์มันมันมีข้อดีของการดูถูกไหม
ไม่ไม่มึงเข้าใจไหมถ้ามึงถ้ามึงไม่มีใครดูถูกมึงเลยนะ ถือว่ามึงเป็นคน กระจอกที่หายเลย คือกระจอกมากเลยเพราะมึงไม่ได้คิดที่อะไรเลย คือมึงไม่ได้คิดอะไรที่แปลกออกไปมึงไม่ได้เป็นนักปฏิวัติ
อืม
มึงไม่ได้เป็นนักสร้างสรรค์มึงไม่ได้เป็นนักแหกคอก
อืม
ดังนั้นคนที่แหกคอกมึงจึงได้รับการดูถูก
อืมอา
ดูแคลน มึงเข้าใจเพราะนั่นถือว่าเมื่อมึงได้รับการ
เข้าใจครับ
ด่าว่าหรือวิพากษ์มึงมึงจงรู้เลยว่า มึงคืออัจฉริยะ มึงคือผู้คิดต่าง
อา
ดังนั้นมึงจึงยอมรับว่าเมื่อมึงคิดต่างมึงจะต้องมีศัตรูเยอะ
อืม
ในการต่อสู้ของมึง
อืมๆ
และการต่อสู้ของมึงนั้นเป็นสิ่งที่หอมหวานที่สุดคือกูชอบกูเป็นคนนักต่อสู้กูต้องการศัตรูเยอะเมื่อกูเป็นเด็กกูชอบศัตรู
อา
กูชอบมากกูทำอะไรก็ได้ขอให้ทุกคนเกลียดกูแต่กูไม่เกลียดเขานะแต่กูจะชอบที่เขาเกลียดกูแล้วเขาดูถูกกูกูต้องการชนะทุกคน
อืม อืมถ้า